ดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รับชมรายการนพเก้าสะพานบุญนะคะค่ะวันนี้น้องจิ๊บนะคะก็ได้อยู่ที่วัดเขาหินโค้งนะคะตำบลคลองภูนะคะอำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีค่ะค่ะวันนี้นะคะมีสาระดีๆนะคะมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะคะค่ะวันนี้วัดเขาหินโค้งนะคะก็กำลังจะมีงานพิธีเททองหล่อพระนะคะค่ะภายในงานจะเป็นไปมาอย่างไรนะคะน้องจิ๊บจะให้ท่านพี่คณะกรรมการนะคะพาน้องจิ๊บเข้าไปชมบรรยากาศภายในวัดเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะก็มีงานพิธีเททองอันยิ่งใหญ่นะคะวัดเขาหินโค้งนะคะก็อยากเชิญพี่ท่านคณะกรรมการนะได้บอกบุญให้กับสาธุชนในวันนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็งานหล่อพระในครั้งนี้เป็นงานบุญใหญ่นะคะ
ค่ะ
ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมบุญมาแล้วนะคะ และจะร่วมบุญกันต่อๆไปนะคะ เพื่อให้ทางวัดได้สร้างพระอุโบสถพระอุโบสถนะคะ ให้เสร็จสมบูรณ์นะคะ ก็อยากเชิญชวนสาธุชนคนใจบุญทุกท่านนะคะ มาร่วมกันสร้างพระอุโบสถที่วัดเขาหินโค้งให้สำเร็จลุล่วงภายในเร็ววันนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุกัญญาวรรณภักดี เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดตำบลคลองภูอำเภอเขาคิชฌกูฏจังหวัดจันทบุรีนะคะ อยู่วัดเขาหินโค้งอยู่ในพื้นที่ของหมู่บ้านเราจึงขอเรียนเชิญท่านที่มีจิตศรัทธามาร่วมทำบุญเททองหล่อพระวันที่สิบและสิบเอ็ดนะคะ ของเราจะมีโรงทานทั้งสองวันนะคะ และขอช่วยเป็นบอกบุญต่อๆไปนะคะ ว่าให้เชิญชวนมาร่วมบุญในวัดเขาหินโค้งของเรา พระอุโบสถยังขาดปัจจุปัจจัยอีกจำนวนมากค่ะ
ในวันงานในวันนี้นะคะเดี๋ยวน้องจิ๊บจะคะจะให้ท่านพี่คณะกรรมการนะคะพาน้องจิ๊บและท่านผู้ชมนะคะเข้าไปชมบรรยากาศภายในงานพิธีเททองหล่อพระนะคะเดี๋ยวตามท่านพี่คณะกรรมการนะคะของวัดเขาหินโค้งนะคะไปชมบรรยากาศภายในงานกันเลยค่ะไปเลยค่ะ
ค่ะ
สองสามสี่ห้าเลิก เช็คทดสอบหนึ่งสองเลิก ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่
นะครับ หรือว่าจะปิดทองลูกนิมิตนะครับปิดทองพระนะครับถวายสังฆทานแล้วก็ซื้อทานนะครับ แล้วก็สร้าง
เสาที่หนึ่งนั้นหรือคือชาติ เสาที่สองนั้นคือศาสนาสมณพราหมณ์ชีปฏิบัติแต่พอสม เจริญสมถวิ
อ่าก็ขอเรียนเชิญเจริญพรขอเรียนเชิญเจริญศรัทธาคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอา
หลายถ้วยหมดกล้วยไปหลายหวี หมดนมตราหมีไปหลายกระป๋อง
นะครับในการ นะทำบุญ ในการหล่อ
หรือจะปิดทองลูกนิมิตก็ได้ เสริมสิริมงคลให้กับตัวของท่านเอง
ทุกแห่งหนผู้ศักดิ์สิทธิ์ฤทธิทองด้วยพระบาทเดชาสัทธ
ผู้ใจบุญทั้งหลายที่มาในวันนี้นะครับก็ ทักทายกันว่า
ทานแก่ผู้ติดเงินปากพญานาคแสนกว่าบาทในวันนี้ทุกท่านทุกคนด้วยบารมีแห่งผู้โปรดประทานแต่พระพรชัยด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ ท่านใดที่บริจาคหนึ่งแสนบาทแล้วผมไม่ได้อ่านชื่อขออภัยนะครับนะ รายชื่ออาจจะตกไปนิดนึง
ยถาโพธังญาณทัสนังสุวิสุทธังอโหสิไอ หังเอกเวสเทวเกโลเกสมาดเกสพรหมเกสาสมณพรหมนิยังปชายสเทวมนุสสาย